เต๋อทำเซอร์ไพรส์ใหม่ดาวิกาทำเอากองถ่ายถึงกับอึ้งขอคารวะ นักแสดงสาวสุดสวยอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ที่ไม่ว่าจะโพสต์ภาพอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นประเด็นเรื่องของความปังทุกลุคทุกสไตล์ จนสาวๆยกให้เป็นไอดอลของการถ่ายรูปโพสท่าการแต่งตัวไปซะแล้ว อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าหวานใจของเธอคือเต๋อฉันทวิชช์ที่ทั้งคู่มักหาเวลาว่างเจอกันไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง ซึ่งที่ผ่านมาทั้งคู่ก็โชว์สวีทหวานผ่าน ไอ จี ในรหัสรัก สิบหก สิบเอ็ด ไปแล้ว ล่าสุดพบว่าหนุ่มเต๋อก็จัดเซอร์ไพรส์ให้สาวใหม่เป็นดาวิกา food support และป้ายไวนิลหวานใจข้างรถอันนี้สาวใหม่ถึงกับบอกว่าขอให้เจ้าภาพจงเจริญ แอดเต๋อฉันทวิชช์ขอบคุณนะคะเซอร์ไพรส์แฮชแท็กวันทอง อิ่มทั้งท้องทั้งกองจ้าทำเอาเพื่อนพ้องและแฟนคลับเข้ามาแซวสนั่นไอจีแถมหนุ่มเต๋อก็เข้ามาส่งอีโมจิหัวใจให้อีกด้วยจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ